อีหลาห้องให้ยังลูก ห้องให้ยังแม่ไปสายแม่ เอาแม่ก็นอนอยู่นั่น เอาพ่องอห้องกระดอกกระเดียโอ้แต่สงสารเถอะลูก โอ้ สงสารเถอะ โอ้ โอ้ยน่ะ แม่คนเสียแล้วพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเกิดจากหยังมันคนห้อง โอ้ มันต้องออกได้เจ็ดมือครับ โอ้แต่อีตัวเถอะ นี่สิใหญ่ระบาดนี่ โอ้ยน่ะ โอ้ น่ะลูกเอ้ย คิดฮอดแม่สิลูก หูบ่น้อว่าแม่เสีย โอ้เนาะ อืม